นี่อันนี้เด็ด
ซ้ำ
โดนจีบหรือจีบก่อนหนึ่งสองสาม
โดนจีบครับ
โดนจีบครับ เอาอีกแล้วไม่มีใครจีบใครแล้ว
เอ้ย
ก็ทั้งรอกันเลยทำไม
อยากเป็นคนถูกรักถูกรักครับ
เราถึงชอบโดนจีบอ่ะถามหนูก่อน
อืมก็
ก็อะไร
ก็ชอบชอบโดนจีบครับชอบให้คนมาเอามาอ้อน
ชอบให้คนต่อเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้ย
ด้วยนะแต่ว่าหนูเป็นคนอ้อนเฮียนะ
ไหนหนูลองอ้อนจากแมทจี
เฮียก็อ้อนมัน
อ้อนยังไงขอกินกาแฟ
อืมขอกินกาแฟ
ลองขอกินกาแฟ
อุ้ยหนูไม่ได้อยากกินกาแฟขอกินอืม
ขนมเหรอ
ก็ได้
พี่ทีมงานหัวเราะ
อ่ะทุกคนลุ้นแล้ว
นี่เฮียมีขนมเค้กก้อนใหญ่มากดูน่ากินมากหูย
โอ้ย
มีมากรองอยู่บนนี้ด้วยหู
ป้อนหน่อย
เอาไปกินเลยครับ เนี่ย จริงๆหนูอะชอบทำเสียงอ้อนมาก
อืม
ทำเสียง
อ่ะ
อืม
อ้อนเก่ง
อืม ไม่รู้ก็
นี่คือเสียงอ้อนของเขาแล้วใช่ไหม
ก็มีมากกว่านี้เหมือนกันครับ
มีเพื่อนกันนี้หรออ่ะให้เก็บไปฟังกันสองคนแล้วเฮียทำไมเฮียถึงชอบโดนจีบ
ชอบโดนจีบเพราะว่าไม่รู้สิรู้สึกว่าแค่รู้สึกโดนจีบแล้วมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรเขาคนนั้นสนใจเราเขาหาเราเงี้ยมันรู้สึกดีที่แบบเฮ้ยเขาสนใจเราอยากแบบรู้จักเรามากขึ้น
มันรู้สึกดี อืม
อยากเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเราจีบ
อืม
แต่เฮียอ้อนเป็นปะเฮียอ้อน
ไม่เป็น
จริงเหรอ
ไม่เป็นจริงๆ
ไม่ได้เลยเหรอ
ทุกวันนี้ที่มีความแบบ
อ้อนเป็นปะ
อืม
นุ่มนิ่มอะเพราะว่าหนูนิวเลยเพราะอยู่ด้วยกันแล้วก็ติดนิสัยน้องมา
อืม เฮียติดมาเยอะ
จริงเหรอ
ไม่ว่า
แล้ว
เขาอ้อน
ภาษาหรือ
ครับ
เป็นปะ
ท่าทาง
นะ
อ้อน
เขาเคยอ้อนเราบ้างปะ
อ้อนไม่เป็น
มีก็มีเหมือนกันแต่แบบข้อของเฮียก็คือมาอย่างนี้
อืมใช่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  แบบเหนื่อยอะครับอืม
ไหนอะเฮียลองแสดงหน่อย
นี่ไง
แล้วก็เดินต่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
บ้าเอาฉันออกไปจากตรงนี้ที ฉันอยู่ทำไมตรงนี้